ค่ะทุกท่าน นะคะท่านจะอาจจะกล่าวทักทายกับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในบริเวณนี้สมมติว่าในแถวนะคะมีความพร้อมแล้วท่านประธานนะคะ
เอ่อข้างหลังครับ ทั้งหมดเริ่มทำ ตามระเบียบพัก
เรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรตินะคะที่จะต้องขึ้นบนเวทีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี บนเวทีค่ะท่านประธานจะเดินขึ้นบนเวทีนะคะ
อาชญากรรมดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและ
มาทั้งหมดขึ้นตรงปล่อยแถว รถก็จะยานพานะก็จะ
Now our chairperson
The area and please take over participants now.
ครู่หนึ่งนะคะเมื่อท่านประธานได้ทักทายท่านแขก ในโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันขอและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะที่ได้นำเรียนไว้
กระผมพันตำรวจโทนำข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแล้วครับ มือลง
ชลบุรีประธานในพิธี กับผมพันตำรวจเอกอาธิกรสอนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ขออนุญาตกลับรายงาน ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ภายใต้ยุทธการพิทักษ์ชล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของการตามมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิต โดยบูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยงานต่างๆ กลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท กลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยว
มียาเสพติดในสถานบริการ การปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปใช้บริการ การพกพาอาวุธโดยไม่รับใบอนุญาตต่างๆ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อกำลังพลของค่ะที่เรามาร่วมกันตรงนี้นะคะอีกสักครู่ค่ะถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วนะ สำหรับขบวนแรกที่จะผ่านหน้านะคะเป็นขบวนของรถ นะคะ สายซึ่งสายตรวจ รถจักรยานยนต์เนื่องจากเขาเหล่านี้จะสามารถเข้าไปได้ทุกตรอกซอกซอยที่เกิดเหตุและดูแลความปลอดภัยของยนต์รถปิกอัพนะคะของแต่ละสถานีค่ะ รถตู้นะคะก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนในการที่จะรับส่งกำลังพลหรือให้ความช่วยเหลือพี่น้อง ตามด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษสวาทนะคะ
เราปราบรามสร้างความสุขสันต์